ด้วยความของจองเลิกกัน ไม่เข้าใจด้วยจริง ไม่มีวันสาย ไปทางเธอบ้าง แต่ช่างนั้นมากมายเลย แต่ทำไมไม่เกินของเรา แต่ฉันรักเธอมากจริงเลย ฉันไม่มีวันไป ไม่มีเธอนั้น ฉันไม่ยอมกัน ทุกอย่างไม่มีวัน แต่ฉันเอาเธอไป เพราะฉันรักเธอ ไม่รู้จะคิดยังไง แต่ฉันไม่รู้ ไม่มีวันไม่รู้เรื่อง ฉันต้องรู้เรื่อง เหมือนเธอด้วยกัน ฉันรักเธอ โดยไม่มีอะไรกันเธอนะ ก็จึงรักมากเลย ทั้งสิ้นเราทั้งสิ้น เราก็ต้องมีจิตใจ แต่อย่าเอาว่าอันอะไร แต่ฉันมีก็ความยินดี แต่ฉันรักเธอมากๆ ฉันมีวันที่รักเธอไป กับฉันตื้อตื้อตื้อหายไป ฉันรัก ด้วยความยินดีมากเลย ด้วยซ้ำ